เทสลอก CURARDO BFS เอาขั้นสันมาใครแน่กันถือขั้นเจ็ดฟุตมานี่ตายที่บ่มีหม่องตีนำเขาดอก อุ้ยปลาไหลปลาเลยเลยวะ หลุดบอม หลุด <laughs> ตัวหน่อย เออ บ่ตัวหน่อยเบ็ดหดว่าแตก ตัวหน่อยเถอะวะ ส่งแล้วเนาะส่งบักโดนหนึ่งกัดอยู่ใต้เงาตาลพุ่นตีเขาเป็นเงาตาลพุ่น มิดเลยบาด กะแล้วแต่จังหวะมันเดะถ้ามันตึกเลยน่ะมันตัวน้อย มันบ่อยู่อยู่แล้วคันตัวน้อยกัดนะ คือเมื่อกี้นี่คิดว่าตัวน้อยอะ ของบ่ได้เด้อบ่ได้เอาหลอกอะไรมาเด้อ เด้กัดล่ะ บ่อยู่นี่มันคายล่ะ มันตัวน้อย เจอเงียน้อย บ่เงียปลาได้น้อยนี่ล่ะ <laughs> นี่มันก็มีขนาดของมัน ใส่ตัวน้อยๆขาวๆอยู่ไสวะ นี่ ห่อละจักบาทหกสิบบาทคือกัน แต่ว่าตัวที่ตีออกบ่ก็อีกเรื่องหนึ่งเด้บาดนี้เพราะว่าเราใส่คันอ่อนคันอ่อนหลอกเหยื่อเบา แต่ส่ำนี้ก็ยังฟูอยู่ บ่กัดเหยื่อน้อยก็บ่กัดเด้ฝัน คือจั่งบ่เห็นนี่นะเหยื่อน้อยก็คือจั่งเฮ็ดใส่นี่มันก็บ่กัด นะ แม่นอยู่บักหอยคันหลายเขาบ่ค่อยอยากลงดอกแถวนี้ อู้ยลมพัดเข้าไปพู้น นี่ดิตัวปลา เห็นแล้วบ่ จังหวะมันกัดบ่อยู่ นี่ล่ะจังหวะมันกัดบ่อยู่ ตบเด็ก นี่ล่ะจังหวะมันกัดบ่อยู่
ไป บ่เหี่ยวหรอกบ่เหี่ยว แต่ส่งอยู่
ส่งอยู่หน่อยหนึ่ง รถคันวัดเลย ตบเด็กครับ ตบเด็ก นี่ล่ะจังมันกัดของตัวมันกัดแต่ขาเขียด ไป เด็กกระโปรง ถ้าถ้ารุ่นนี้ถ้าเขาข้างหลังชงก็อยู่อยู่เด้ ถ้ามันกัดข้างหลังเนี่ยเนี่ย ตัวส่วนหนังสิมากัดข้างข้างเนี่ย
กัดแล้วกระตุกไปเลยค่าย
เออ มันสิมากัดข้างข้างเนี่ย